กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม hw2pn นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ดูหนังแบบ จอเล็กบน iPhone นะครับผม เขาไม่ได้เรียกว่าดูหนังนี่เขาเรียกว่าดูวิดีโออะไรก็ได้อะนะครับที่มันอยู่บน Google Drive OneDrive หรือว่า บนเว็บไซต์นะครับผม ถ้าเปิดบน iPhone จะสามารถทำได้นะครับ โดยมันต้องเป็นอัปเดตเป็นเวอร์ชัน ios14 ก่อนนะครับ เวอร์ชันก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้นะครับผม วิธีการมันก็ไม่ยากอะไรมากนะครับ ง่ายๆเลย ทำการกดเปิดเบราว์เซอร์อะไรเรียบร้อยก่อนนะ อันนี้ผมทดสอบให้เป็นเว็บหนังก่อนแล้วกันนะครับ ทำการกดเล่นปุ๊บ ขยายจอให้เต็ม มันจะมีปุ่มด้านบนซ้ายมือนะครับ ที่มันอยู่ข้างๆปุ่มกากบาทนะครับผม มันเป็นรูปเหมือนลูกศรชี้เฉียงๆอ่ะ ชี้เฉียงๆคุณก็กดเข้าไป แวบ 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 มันจะเป็นจอเล็กแบบนี้ ไอ้เหี้ยเว็บค้าง ช่างมันนะครับผมเอาใหม่ อัดไปด้วยแล้วมันค้างเหรอ อ่ะ ได้แล้ว ให้คุณกดไปที่ลูกศรด้านบนนะครับ ซ้ายมือ ปึ๊บ มันจะมาอยู่เป็นหน้าจอเล็กแบบนี้นะครับผม คุณก็สามารถลากไปซ้ายลากไปขวาได้เลยนะครับ แบบนี้เลย ถ้ามันเล็กไป ให้คุณทำการจีบนิ้วนะครับผม แล้วก็เขาเรียกว่าแหกอะฟ้าบแบบเนี้ย มันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับผม คุณจะสามารถเล่น อะไรก็ตามได้เลยนะครับ โซเชียลต่างๆ ได้เลยนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไรด้วย เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ ทำไมเสียงมันดังขึ้นมา เอาละ นี่เดี๋ยวลองเล่นเกมให้ดูไปด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้ไปด้วย เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงปิดเสียงก่อน ลองเล่นเกมไปด้วยนะครับ ผมจะเล่นในเกมแนวตั้งแล้วกันนะครับ เพราะว่าขี้เกียจพลิกจอ มาแล้วนะครับผม เอาละ ก็เล่นไปด้วย ดูหนังไปด้วยได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม คือ สำหรับชาว Android ก็ ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ แต่สำหรับ iPhone เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นเหลือเกิน คือตั้งแต่ผมก่อนที่ผมจะมาใช้ iPhone ผมใช้ Android มาก่อนใช่ไหมก็คือช่องเราอะรีวิวแอป Android อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เนี่ย พอผมไปใช้ iPhone ก็รู้สึกมันไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่อ่ะ จนมันมาเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่เห็นนะครับผม คือมันสามารถปรับแต่งได้เยอะมาก แล้วก็สามารถเปิดวิดีโอจอเล็กได้อ่ะ อันนี้ผมชอบมาก เพราะว่าเวลาเล่นเกมบางทีผมอยากเปิดอะไรฟังไง ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผม แจ๋วเลยนะครับ อ่ะ ไม่ต้องเล่นจบแล้วกัน ประมาณนี้ผมสามารถทำได้กับเว็บ Facebook ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองกับ Facebook บ้าง Facebook ปึ๊บ อ่ะ ลองกับ Facebook บ้างนะครับ ลองกัน hw2pn แล้วกัน อ่ะ ดูรูป cover ดูวิดีโอ cover ก็ได้ cover หน้าปก นี่ค้างโชว์กูอีกนะครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เป็นวิดีโอแล้วกัน จะได้ไม่ค้าง ป๊าบกดเล่น เต็มจอ ทีนี้ทำการกดเหมือนเดิม ลูกศรตรงซ้ายมือนะครับ
เร็ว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 
ป๊าบ เต็มจอเล็กแบบนี้
เร็ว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 
ก็สามารถดู อย่างช่วงนี้ผมติด One Piece อยู่ คุณเข้าเพจ One Piece เลย คือดู One Piece ไปเรื่อยๆ แล้วก็นั่งเล่นอะไรไปนะครับ อะไรประมาณนี้ คือแบบเราไม่ได้ตั้งใจดูอ่ะ คือเหมือนผมดู One Piece เนี่ย ผมดูย้อนไปตอนเก่าๆแล้วมันแบบเคยดูมาแล้วบ้าง ก็แบบไม่ได้ตั้งใจดูขนาดนั้น ดูให้มันแบบ เขาเรียกอะไร ซึมซับเนื้อเรื่องเพื่อไปตอนใหม่อะ คือเหมือนกับเพิ่งกลับมาดูอ่ะนะครับ ก็ไม่ได้อยากตั้งใจดูอะไรขนาดนั้น ก็เปิดจอเล็กไปนะครับ อะไรประมาณนี้ ลองไปทำกันดูนะครับ กับการดูเขาเรียกอะไร Picture in Picture บน iOS 14 นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดี ไปเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกด subscribe ให้ด้วยล่ะ